อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ประกอบด้วย หก ตำบล สี่สิบ หมู่บ้าน มีประชากรกลุ่มเปราะบางรวมจำนวนกว่า สองพันสามร้อยห้าสิบแปด ราย จากการเล็งเห็นความสำคัญของกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างรวดเร็ว จึงได้ดำเนินการภายใต้บทบาทนายอำเภอ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มเปราะบางอำเภอยี่งอดังนี้ การกลั่นกรองกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ โดยมอบหมายให้ปลัดอำเภอประจำตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้าน บัณฑิตอาสาในพื้นที่ทำหน้าที่พิจารณาคัดเลือกกลั่นกรองกลุ่มเป้าหมาย โดยกำหนดเป็นกลุ่มผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และเด็กกำพร้า และกำหนดหลักเกณฑ์ในการพิจารณาช่วยเหลือตามความจำเป็นเร่งด่วนในแต่ละด้าน แบ่งเป็นด้านสุขภาพ ด้านการศึกษา ด้านการเงิน ด้านความเป็นอยู่ และด้านการเข้าถึงบริการรัฐ สอง การประสานงานหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ เพื่อให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนในการขับเคลื่อนบูรณาการการดำเนินงานร่วมกัน สาม การวางแผนดำเนินการแก้ไขปัญหาตามความจำเป็นเร่งด่วน และตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยการจัดตั้งงบประมาณจากส่วนราชการ เพื่อร่วมดำเนินการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย ตามความประสงค์และความเหมาะสม และ สี่ การกำหนดแนวทางและวางระบบในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง โดยการบริหารจัดการงบประมาณนำมาพัฒนาและกำกับติดตามการปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ดังนี้ งบประมาณจากที่ทำการปกครองอำเภอยี่งอที่ได้ดำเนินการ หนึ่ง โครงการมอบทุนการศึกษาเด็กกำพร้างบประมาณจากกองทุนเด็กกำพร้าอำเภอยี่งอ ที่จัดตั้งขึ้นโดยความร่วมมือร่วมใจจากทุกส่วนราชการ ทั้งภาคเอกชนและภาคประชาชนที่ได้ระดมเงินทุนเพื่อมอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กกำพร้าในพื้นที่ ทุนละ ห้าร้อย บาทจำนวนกว่า สี่ร้อยสามสิบสี่ ทุน สอง โครงการนั่งเป็นสุขลุกสบาย เพื่อเปลี่ยนชุดโถสุขภัณฑ์จากโถนั่งยองเป็นโถนั่งราบ ให้แก่ผู้พิการ ผู้ป่วยติดบ้าน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และอำนวยความสะดวกในในการเข้าห้องสุขาได้มากยิ่งขึ้น จำนวน เก้าสิบสาม ราย โดยความร่วมมือจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาส สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาส และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งเจ็ดแห่งในพื้นที่อำเภอยี่งอ สาม โครงการช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ และผู้ยากไร้ งบประมาณจากศูนย์ปฏิบัติการอำเภอยี่งอ โดยการมอบถุงยังชีพ เพื่อให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข จำนวน สองร้อยสามสิบหก ราย สี่ โครงการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่เรียนดี แต่มีฐานะยากจน งบประมาณจากชมรมกำนัน ผู้ใหญ่บ้านอำเภอยี่งอ และนายอำเภอได้สมทบเงินส่วนตัวเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นประจำทุกเดือน เพื่อร่วมสมทบทุนการศึกษา รวมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท ห้า โครงการการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกลุ่มเป้าหมายครัวเรือนตกเกณฑ์ตามระบบ ที พี เอ็ม ในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ดสิบห้า ครัวเรือน และปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่สิบเจ็ด ครัวเรือน และผู้ด้อยโอกาส ในพื้นที่อำเภอยี่งอ รวมจำนวน สองร้อย ครัวเรือน ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบ ราย โดยการมอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค บูรณาการจากทุกส่วนราชการ ลงพื้นที่ออกเยี่ยมเยียนสอบถามปัญหา เพื่อให้กำลังใจในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข งบประมาณจากส่วนราชการที่ได้ดำเนินการหนึ่ง งบประมาณจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ บ้านนิคมสร้างตนเอง โดยดำเนินการซ่อมแซมบ้านจำนวน แปดสิบ หลัง ทั้งนี้ อำเภอยี่งอได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการตำบล และชุดปฏิบัติการงานช่าง กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอยี่งอ ร่วมซ่อมแซมบ้านกลุ่มเป้าหมายดังกล่าว โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยติดบ้าน ผู้พิการทุพพลภาพด้อยโอกาส โดยการมอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค โครงการปรับปรุงบ้านคนที่ตกเกณฑ์จปท ที พี เอ็ม โครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดชายแดนภาคใต้ หนึ่ง ข้าราชการหนึ่งครัวเรือนยากจน โดยการส่งเสริมอาชีพ การปลูกผักเกษตรแบบผสมผสาน สอง งบประมาณจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสในการลงพื้นที่เยี่ยมคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ การดำเนินการโครงการบ้านกาชาดแห่งความสุข การมอบถุงทานน้ำใจจากสภากาชาดไทย ในการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยอำเภอได้ลงข้อมูลผ่านระบบแอปพ้นภัยของสภากาชาดไทย เพื่อขอรับการสนับสนุนถุงทานน้ำใจจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือน สาม งบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาสที่ได้ร่วมดำเนินโครงการนั่งเป็นสุขลุกสบาย และการมอบเงินสงเคราะห์ให้แก่ครอบครัวคนพิการ เงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคม กรณีฉุกเฉิน สี่ งบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนเจ็ดแห่งในพื้นที่อำเภอยี่งอที่ได้ร่วมดำเนินโครงการนั่งเป็นสุขลุกสบาย ภายใต้บทบาทนายอำเภอในการช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มเปราะบาง ในขณะดำรงตำแหน่งนายอำเภอยี่งอ ตลอดระยะเวลา สอง ปี ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง จำนวนกว่า สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน จำนวนงบประมาณรวม สามล้านสี่แสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบแปด บาท โดยการบริหารจัดการงบประมาณนำมาพัฒนาและกำกับติดตามการปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ ส่งผลให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนได้อย่างรวดเร็วถูกต้อง โดยมีการคุ้มครอง ป้องกัน ส่งเสริม และช่วยเหลือประชาชนและชุมชนที่ด้อยโอกาสให้ได้รับความเป็นธรรม ทางด้านเศรษฐกิจและสังคมในการดำรงชีวิตอย่างพอเพียง และส่งผลให้เกิดความสามัคคี ร่วมมือร่วมใจ ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในพื้นที่สังคมชุมชน ขจัดและลดเงื่อนไขทางสังคม อันเป็นสาเหตุนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำและความขัดแย้งทางสังคม โดยสามารถพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน และสังคมบนพื้นฐานของความหลากหลายวิถีชีวิตและและวัฒนธรรมได้ จากบทบาทภารกิจพร้อมผลลัพธ์ของการทำงานกับประชาชนในพื้นที่ที่ได้กล่าวมานั้น เป็นเพียงหนึ่งในบทบาทภารกิจที่นายอำเภอต้องดำเนินการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ในฐานะผู้บริหารสูงสุดในพื้นที่อำเภอ พร้อมไปกับการนำนโยบายของรัฐบาล และภารกิจจาก ยี่สิบ กระทรวง ไปขับเคลื่อนให้เกิดผลสัมฤทธิ์เพื่อประโยชน์ของประชาชนให้อยู่ดีกินดี สร้างขวัญกำลังใจในการดำรงชีพ และสร้างความไว้ใจระหว่างประชาชนกับตัวแทนรัฐ ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ ตามแนวพระราชดำริเข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา